แล้วไปสุดท้ายเลย สมมติ
นั่งเหรอ
คอนเทนต์บ่
คอนเทนต์
เสียเยโร่แบบว่า
ตาเจียนรอจาน
ก้อยปลา
ก็เสีย
ก้อยเสีย
เอ็มเตี้ยเอ้ย
โตเสียเตะปากกูนี่
เอ้ยจานเอามือคันนะ
กูนู่นน่ะ
เสียบแต่มึงผู้เดียวเลยกินขี้มือเจ้าของเนาะ
กูสร้างสู้แล้ว
กูกินน้ำขึ้นน้ำเลยกู
อ๋อ ไม่เสีย
เฮ้ย เปี้ยง ที่ไม่จูจะลีกูชุดมาชุด
เออ
เมียดีไม่ไหวกูรับไม่ได้
ปั้น
เออเกลียดเบียร์ เมาะ
บ่อยดีไหม
รถโจดิ
เปี้ย
แต่ตัวว่าโจเราออนละมุน
อ๋อ แล้ว
เราไอ้ปัดดี
เปะว่าสุโจว่าทุ่งมา
รถโจดิ
อันไปตื้ออตีมาหาจาน
คุยอะไร
อ๋อไม่ใช่น่ะ ไม่รู้น่ะ
โอ้นี่อะไรบ้างเนี่ย มันอะไรมันคิดไม่เป็นไง
อันไปเจอครับอันปันเดอ
โอ้ใช่เลยโอ้ควายถุงละเนี่ยโอ้ ถุงละมันทำไม่ได้ โอ้ไม่ได้ถุงละ กินไม่ลง
ตอนไหนกันเนี่ย
แบบไหนก็น่าอร่อยละแบบไหนน้อย
ช่วยงานจบ
ฮะ แม่ยังไงจะไปอยู่
ขันตะกี้นะเจ้าเสียตัวนะ
อ่ะเรา
โอ้หนังพวก
นั่งเพื่อ
โต๊ะอยู่โต๊ะ โต๊ะอยู่ต้ม
พวกมัน
มีเลย
เมนูเมนูครับ เมนูก้อยปลาก้อยเสียเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยเสียเด้อ เชฟปิ้งเนี่ยเนี่ยนะตาเชฟคันในเนี่ยมันธรรมดาเลยนะ
อย่าพูดโซดิไอเขา
จานปรมาละเหรอ
เดี๋ยวแล้วแล้ว
ละเหรอเนาะ
ไปแจกแล้ว
ก็จะเทก เนาะประมาณนี้ อาจารย์ตอนนี้เนี่ยอาจารย์เนี่ย เดี๋ยวก็เลยอาจารย์อาจารย์โต๊ะโต๊ะโต๊ะยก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 
มีคนเลือด
โอ้ท่านเชฟ เชฟจริงเชฟปิงลงมือครับ เอี่ยมแท้ๆแหละ
กินไงนี่
เมื่อไรตัวไหนนออาจารย์เนาะ
ได้ เป็นหัวว่ะ
เขาอยู่ท่านได้อุ่นอยู่
นี่
น้ำปลาเท่ากันเจาะประเดะเท่ากันเจาะเท่าไหร่
ก้อยผมไปยืดก้อยใส่ปลาเด็กแม่น่ะ
งบเป็นหยัง
ก้อยบ่พี่
โตเสื้อกูนี่ไอ้เควสเรา
เอ็มแล้วเนาะอาจารย์
เจ็บเตะปากกูนี่
เอ้
ใส่ตบ
นี่
ไปไปไปกูสิล้างปลากูสิ
เสพกูตาห้างกันย่อมันแล้วงานเนี่ยนะบึกโจบึกโจนั่น
กูเก่งกูตาห่างเนาะ
คนหลายหม้อกูทะลุมันเลย
เอาจะมอเกมาจะมอจิ้มไหม
นี่ นี่
ซุบซุบซุบ
นี่สุมหน้าตาบดีบ่ค่อยกินดิบดอก
นี่ ยกโป้ได้ไหมปัดสมอ ระหำกันนะ